เฮ้ยไปไหนแล้วเมื่อกี้มันเห็นอยู่
เอาแล้ว ชีชีกำลังไล่ล่าคุณ
เดี๋ยวนะอยู่ไหน
วิ่งไปไหนเหรอมอสวิ่งไปไหนอะทำอะไรจะวิ่งไปไหนเราอยู่ทางนี้
หาไม่เจอ
เชื่อว่าแต่มอสหาไม่เจอเลยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกสองคนเขาอยู่ไหน
อุ้ยไม่เจอ
อะไรมากอะไรมาก
ที่อยู่ข้างบนไม่เนียนนะ เห็นนะ จะลงหรือไม่ลงไม่ลงใช่ไหม
ไม่ลง ไม่ลงหนี
อ้าวจีจูเขาสู้เขา
หนีไป
โต้
NAMMON เนี่ยตัวดีอะชอบแบบว่าจูเก่ง
โต้งใจเย็นเข้าไว้ใจเย็นเข้าไว้
อ้าว
ใจเย็นใจเย็น
เขารู้แล้วเหรอ
ต้องหนีแล้ว
อุ้ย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 โต้งโต้งโ
วืบวืบ
การมองเห็นอยู่มีการมองเห็นอยู่ช่วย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 อยู่
ต้งใจเย็นโต้งใจเย็นโต้งใจเย็น
วางกับดักวางกับดักช่วย
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่โต้งช่วยอยู่
วางกับดักช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ต้องหนีไป
พี่โต้งหนีไป
หูใจเต้นตุ
เฮ้ย
ใจเต้นรัวๆเลยอะ
โอ้โห